โอ้ ทำอะไรครับผม
เก็บถั่วฝักยาวเต็มมืออีกแล้ว
อื้อหื
ไม่ได้เอาตะกร้ามา
อดูสิครับ
นี่นะ
เต็มเลยครับ โอ้โห
ดกมาก ยาวมาก สุดๆ
ถั่วฝักยาวครับผม ป๊อด เนี่ยเป็นยาว อื้อหือ
นี่นี่นี่ นี่ดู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 ความยาวยาวมากอ้าวตกแล้ว
โอ้ตกน้ำ อื้อหือ ถั่วฝักยาวของเรานะครับ
ยอด ไหนมันตกไหน
โอ้โห วิธีเก็บก็ใช้กรรไกรตัดขั้วนะครับผม ห้ามให้ดอกมันร่วง
ยาวเหยียด ยาวยืด
ดูสิครับ
นี่นี่นี่
วิธีตัดนะครับ วิธีเก็บนะครับ เก็บให้ได้กินนาน แบบนี้ห้ามให้มันดีด เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสำหรับดอกออกอีกรอบนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ เยอะมาก อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะครับ เหลือข้างในครับ มันไม่ใช่ออกฝั่งเดียว ออกสองฝั่งนะครับนี่
เป็นเหมือนกำแพง
ออกสองด้านด้วย ไม่ใช่ออกด้านเดียว อื้อหือ
ดูความใหญ่และยาว ยอดมาก
ดกคักดีบักถั่ว เป็นแต่ปลูก ความจริงปลูกเยอะๆนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆอะ <laughs> แค่นี้ก็จะไม่ทันแล้ว ถ้ามีเวลาปลูกนี่ โอ้โห ปลูกไม่ยากเลยเนาะ ถ้าอยากทำแบบสบายก็เอาค้างกับตาข่ายมาใส่นะ ง่ายเลย
ถ้าขายว่าใส่น่าจะเป็นแบบ
ถั่วฝักยาวครับ อายุเท่าไหร่อะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 23 นะครับ อายุ 47 วัน ก็ได้เริ่มเก็บผลผลิตนะครับ 45 วันเป๊ะเลยครับผมได้เก็บผลผลิต อันนี้ก็วันที่ 2 หลังจาก 45 ก็ ย่อยย่ำยาง ชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับ ที่ติดกับพื้นส่วนใหญ่นะ ใช่ไหม ที่มัน ดูสิครับ ออกตั้งแต่ข้อป่องแรกอยู่กับพื้น ไหนยกขึ้นนี่
ยาวมาก
โอ้โห
อันที่ติดน้ำอ่ะ มีอันกิน <laughs> ปลาน่าจะแทะเขา
ถือไว้ถ่ายรูปดิ
นี่
เป็นไงครับ
ยาวสุด
ทุกคน ไหนหันหน้ามา
ๆเดี๋ยว
แตงกวาของเรา สวยงาม
ดู
ดกเป็นดก
ความยาว
ยาวเป็นยาว โอ้โห เอาไปวัดเมื่อเช้านี้
ยาวมาก
คุณยายมาถามถึงบ้านเลยนะครับ ว่าถั่วมาจากไหน
มาจอง มา pre-order
<laughs> เอาใส่บาตรเมื่อเช้านี้ เยใส่บาตรเอาไปฝาก โอ้โห ถั่วฝักยาวครับ อายุ 45 วัน วันนี้วันที่เป็นวันที่ 47 นะครับ ของอายุถั่ว ก็พร้อมเก็บตามเป้าหมายเลยครับผม
ดูกองเต็มดินเต็มพื้น
ดูสิครับ โอ้โห กองเต็มพื้น อันนี้คือชุดแรกนะครับ ชุดแรกนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ มันจะชุดกลางๆจะเยอะ มีเวลาเก็บไหมครับทีนี้ อีก 4-5 วันผมจะทำยังไง ต้องวางแผนอย่างชัดเจน โอ้โห ถั่วฝักยาว ไป อันนั้นยังเอาเข้าร่มอยู่เลย
เอาฝั่งข้างใน